สวัสดีครับผมพี่น้อง กลับมาพบพ้อกันครับผม ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ สวัสดีครับผม เปิดคลิปขึ้นมาก็อยู่ในป่าอ้อยเลยพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ขออนุญาต ใส่หนูป่าอ้อยแบบ อุ้ย โอ้ย ดีซะเนาะ ผ่าตกใส่ ขออนุญาตใส่หนูป่าอ้อยแบบเดอะซีรี่ส์อีกคือเก่า ใส่แบบบ่ถอด มื้อที่3ครับผม ต่อเนื่อง นี่ สูตรแซ่ ใส่แซ่คือเก่าเหรอพี่น้องครับ หนูป่าอ้อย มันเข้ามาบักอย่างหลายพี่น้องครับผม อยู่ฝั่งทางผุนทางแก่ผุน แล้วก็หม่องเก่าที่ผมถือได้หมูเศร้า นี่ มาใส่ไว้อีกครับเหยื่อเฮาสูตรเก่าสูตรเดิม นี่ขุดใหม่ๆเลยพี่น้องครับ นี่ ถือเจ้าว่าจักตัวเลยอยู่นี่ 2-3 ตัวเหรอ แล้วก็ เอาบ่วงมาใส่พร้อมพี่น้องครับ 7-8 หลัง ทางงามงามครับ นี่ผมใส่บ่วงไว้ ใส่นำทางนี่แหละ นี่ ใส่เนี่ย ใส่หนีใส่หนี ใส่ฝุ่นใส่ฝุ่น แล้วก็ไปใส่ทางไหนอีกฝุ่น เดี๋ยวทำมาลุ้นกันมื้อเช้าครับบ่ได้ถ่ายตอนใส่เมือง ถ่ายตอนใส่แล้วเลย มันฮ้อนครับ ฟ้าวพร้อม ต้องไปธุระต่อ เอา จังไดก็ทำมาลุ้นมื้ออื่นเช้านำกันหมดแล้วพี่น้องครับ ดักหนูป่าอ้อย ป่าในตำนาน ดับแนวหนูคือเก่า ป่านี่ เทื่อที่ 3,000 ละบ่าพี่น้องครับที่มาใส่ <laughs> ใส่ดูคักดูเด้อ ช่วงมาหันไปหาเลาะใส่อยู่ทางอื่นอยู่ วันนี้ มาอยู่ป่าอ้อยนี่ก็บ่ต่ำกว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องครับ ถ้าได้มานี่ ยาวๆเลย ติดตามมาครับผมมาสิคือบ่ หม่องเก่าหม่องเดิม ต่อเนื่องพ้อกันยามมื้อเช้าครับผม เดี๋ยวพามายามครับ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องครับผม งัวแลนมาอย่างเนาะบาดนี่ยืนไทย งัวบางหันงัวแลนมาใส่เลยพี่น้อง <laughs> โอ้ สวัสดียามเช้าครับผมพี่น้อง ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม สวัสดีครับ มา พบพ้อกันคือเก่าแล้วครับ กับป่าอ้อย หมายในตำนานครับผม ภารกิจ พิฆาตหนูในป่าอ้อย กับผู้ชายสุดหมานคนนี้ครับ มื้อที่3มาลุ้นกันเมือง ทั้งบ่วงเด้อพี่น้องครับ ป่าอ้อยเดอะซี่รี่เฮา <laughs> ไก่ปฏิยกป่าอ้อยนี่ให้แล้วล่ะ มาดูก็จะคว้างมันอีก ไป อันดับแรกมึงบ่วงก่อน ใส่บ่วงไว้อยู่แถวนี้ บ่วงมันมีห้อยพานเลย ทางงามงามพี่น้อง บ่วงเฮา ซื่อๆอยู่บ่วง ไปลุ้นกับดัก หลังแรกแจ๋ว อุ้ยอันหู เบิ่งครับผม แจ๋ว กินเงี้ยจนหมดแล้วก็อันหู เยี่ยม <laughs> หุ่นหลังหนึ่งอยู่ทั้งฝ่าหุ่นพี่น้องครับ นี่ ดีด บ่ถือก มาใส่ไม้ ไอ้หอยมันมากินอยู่ครับพี่น้องครับ หลังนี่หาย โอ้ดีด โอ้ย มันนี่ดีดเกือบหมด ปลาหมึกแห้งเฮา ที่เป็นหนูซิ่งเลยพี่น้องครับ สามมือกับสามมืออยู่นี่แหละ ว่าดีดเลยหมู่นี่ บ่วงบ่มีห้อยพานเลยบ่วง เอา ยังมีอีกหลายครับ มื้อนี้ใส่ไว้อ้อมป่าอ้อย แถวนี้มันถืกดูเหรอ ไปลุ้นนำกันครับผม เบิ่งบรรยากาศป่าอ้อยไปพร้อม หาห้อยใหม่ไปนำ หมู่บ้านผมมาใส่ผุนมันไปอยู่แก่ผุนครับ มาใหม่ หนูมันมาจากไฮ่นา เขาเจ้าไถกัน คักแล้วแถวนี้ เริ่มไถหด เตรียมหว่านข้าวแล้ว หนูมันก็บ่มีอาหารกินครับ มันก็ต้องอพยพเข้ามาในป่าอ้อยเพิ่นนี่แหละ ก็เป็นหน้าที่ของ หน่วยจู่โจมหนูคนนี้นะครับ มากำจัดให้เพิ่น <laughs> บ่วงก็มีนะครับมุมนี่ งามงามครับให้มานั่งกินนั่น เขา ที่ผมใส่ไว้จะโดนแล้วล่ะ อ่ะลุ้นนำกันครับ ทั้งบ่วงทั้งกับ ซื้ออยู่ ไม่ เฮ้ยหายใจบออก มึงห้อยมานั่งกินพี่น้อง กลับเฮา เป็นไงล่ะ มึงกูนะ โอ้ย มึง ขี่ไม่ไหมครับผม บักใหญ่นะครับนี่ ว่าเป็นหยัง เดี๋ยวมือแรงเอาเหยื่อมาใส่อีก ที่ไปไหนรอด แต่มันเด็กเข่าแล้ว เดี๋ยวก็มานั่งกินไหม แต่งกลับดีๆ หลังหนึ่งอยู่ซื้อนี่ครับผม หกจักหน่อยบางนี่ หนูบ่มาแถวนี้เลยตัวนี้ เห็นห้อยมันขวดหูไม่อยู่ซื้อนี่แหละนี่เด้ โอ้โหว่าสิมากินบ่ กลับหาย หุย พี่ นี่พี่น้องครับ ใส่ไว้นี่แต่ว่าเด้งมาพี่ หลุดบ่แบบนี้ มันน่ะหูมันน่ะ โอ้ย เพียทางมันเรียนลงมาไหม พี่ไหมครับ เอ้า บ่เป็นหยัง บ่ถือกับบ่เป็นหยังครับ อาจจะถือหางก็ได้ โอ้ย พลาดเหรอ ผมมาใส่ไม้ครับเหมือนแรง บ่มีปัญหา อีกหลังหนึ่ง ใส่ใบหมองเก่า ได้ไป3ตัวแล้วหมองนี้หมองเดียวเลยพี่น้อง แถวเดียว หนูมันก็เข้ามาอยู่ไม่ ซุมือ หูในตำนานครับผู้นี่ โอ้โหว่าสิเป็นยังไง ใช่ละ อู้ครับอู้ยหนูสิงตาสวดครับผมพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้ เป็นจังซี่ เมดแล้วครับบาดนี้กลับเฮา โอ้ย ถิ่มไว้ก่อน ว่ามึงล่องลอยก่อนมึงในเปียงนี่ ขี่ไว้ไม่บ่เห็นนะครับมาเมื่อวานนี่ นี่ไม่ครับผม เอา บ่ได้บ่เป็นหยัง บ่ได้เฮาก็ลงให้พี่น้องเมืองคือเก่า <coughs> มันก็ต้องมีผาดพังเป็นธรรมดาแล้วครับผมพี่น้องครับ อันใดก็ได้ โอ้ยมื้อนี้ พลาด ขออภัยหลายๆพี่น้องครับ โอ้ยดีดหลายหลังแฮง เอา เป็นว่า บ่ได้จวดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ต้องขออภัยหลายๆครับผม ป่าอ้อยเฮา มื้อที่3บ่รอดซ้ำ <laughs> มึงบรรยากาศป่าอ้อยแทนกันเลยกัน นี่หนูซิ่งอยู่ดอกตัวหนึ่ง หลังสุดท้าย แต่ว่าหมายงามอีหลีครับมื้อนี้ มันมากวดอยู่ใหม่หนูมาอยู่ใหม่ บ่ได้เฮากะ มาใส่ใหม่คือเก่า หนีบ่พ้นเงื้อมมืออันแหล่ๆดำๆของผู้ชายคนนี้ไปได้ดอก หนูป่าอ้อยนี่ ฝากพี่น้องกดติดตามครับผม กดไลค์ลังแรงใจในเด้อช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ ช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ยนี่บ่มาอยู่ซ้ำ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ ไม่มีหนูให้เบิ่งซ้ำ <laughs> เอาขึ้นเลยลายครับผม โอ้ บ่ได้จวดเลย มึงไถหดหมดแล้วครับ เตรียมไถแล้วเตรียมว่านข้าวแล้วทางบ้านผม